ที่นี่สวนสาธารณะกู่ช้าง จังหวัดลำพูน
สวนสาธารณะกู่ช้างหรือสวนม่วนใจนี่นะคะ ก็อยู่ติดกับโบราณสถานกู่ช้างเลยค่ะทุกคน และก็อยู่ห่างจากสถานีรถไฟลำพูนเนี่ยประมาณ แปดร้อย เมตรนะคะ และถ้านั่งรถไฟมาเที่ยวที่ลำพูนเนี่ยก็สามารถแวะมาพักผ่อนที่สวนม่วนใจนี้ได้เลยค่ะ บรรยากาศเนี่ยร่มรื่นเย็นสบายค่ะ และก็จะมีขบวนรถไฟเก่าๆสุดคลาสสิกให้ชมด้วยนะคะ
นี่ก็เป็นรถจักร Davenport หมายเลข ห้าหนึ่งหก นะครับ
นี่ก็เป็นหัวรถจักร Davenport รุ่น ห้าร้อย แรงม้านะคะอ่าเป็นรถจักรดีเซลไฟฟ้ายุคแรกๆของไทยเราเลยค่ะ หัวรถจักร Davenport รุ่นนี้นะคะก็นำเข้ามาใช้งานครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มีทั้งหมดอ่าสามสิบ คันค่ะ ตั้งแต่หมายเลข ห้าหนึ่งหนึ่ง ถึง ห้าสี่ศูนย์ ผลิตโดยบริษัท Davenport Locomotive Works ประเทศสหรัฐอเมริกา และที่เขานำหัวรถจักรกับตู้รถไฟเก่าๆเนี่ยมาไว้ที่สวนม่วนใจนี้นะคะ ก็เพราะว่ามีโครงการปรับปรุงและพัฒนาตู้รถไฟให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ค่ะทุกคน ตัวหัวรถจักรเนี่ยก็จะทาสีใหม่นะคะ ส่วนตู้รถไฟเนี่ยก็จะทำเป็นห้องสมุดรถไฟ และคาเฟ่รถไฟที่สวนม่วนใจนะคะ เดี๋ยวตามนิกเกิลไปดูขบวนรถไฟกันใกล้ๆเลยค่ะทุกคน
Okay.
อืม ด้านหน้าเนี่ยก็ดูโล้นๆแปลกตาไปนะคะ เหมือนกับคนไม่มีฟันหน้าเลยค่ะ ก็เพราะว่าตะแกรงกันชนหายไปนั่นเองค่ะทุกคน เขาก็นำหมอนไม้และรางเก่าๆมาจำลองเป็นทางรถไฟให้กับขบวนรถไฟนี้ด้วยนะคะ หัวรถจักร Davenport รุ่น ห้าร้อย แรงม้า มี แปด ล้อ สี่ เพลาค่ะ ตัวรถภายนอกเนี่ยก็ยังสภาพดีอยู่นะคะ มีสนิมติดบ้างเล็กน้อยค่ะ หมายเลข ห้าหนึ่งหก ก็ยังชัดเจนค่ะทุกคน นี่ก็เป็นตราบุรฉัตรค่ะ นี่ก็เป็นถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ใช้น้ำมันดีเซลเป็นเชื้อเพลิงค่ะ รถจักร Davenport รุ่น ห้าร้อย แรงม้าเนี่ยนะคะ ก็จะดูแบบสั้นๆค่ะ เหมือนครึ่งเดียวค่ะทุกคน ก็เพราะว่ามีห้องขับเพียงด้านเดียวนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยที่นำมาทำขบวนกับรถโดยสารเนี่ยเมื่อถึงปลายทางก็จะต้องวิ่งเข้าไปที่วงเวียนกลับรถค่ะ เพื่อกลับห้องขับทุกครั้งค่ะ หัวรถจักรรุ่นหลังๆนะคะ ก็เลยออกแบบให้มีสองห้องขับเพื่อความสะดวกและไม่ต้องไปกลับห้องขับที่วงเวียนกลับรถแล้วนะคะ ส่วนเครื่องพ่วงก็เป็นแบบอัตโนมัติแล้วนะคะ ใช้พ่วงได้กับรถทุกตู้ในสมัยนี้เลยค่ะ ด้านในห้องเครื่องเดี๋ยวจะพาไปชมกันค่ะ ฝั่งนี้ก็ยังดูดีไม่ผุพังนะคะ รถจักร Davenport เนี่ยก็จะกว้าง สองพันแปดร้อยหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ ยาว เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบสาม มิลลิเมตร ส่วนสูงนะคะ สูงเนี่ย สามพันแปดร้อยสี่สิบแปด มิลลิเมตร มีน้ำหนัก สี่สิบหกจุดหกหก ถึง สี่สิบแปดจุดหนึ่งสอง ตันค่ะ และทำความเร็วได้สูงสุดถึง แปดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนรางขนาดทางกว้าง หนึ่ง เมตรนะคะ อ่ะ นิกเกิลจะพาขึ้นไปดูด้านบนรถจักรกันค่ะ ไป นี่ก็เป็นห้องขับนะคะทุกคน ก้านตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมือห้ามล้อหรือคันเบรกค่ะ นี่ก็จะเป็นเกจวัดลมวัดกระแสไฟ หลอดไฟกองไว้หลายหลอดเลยใหญ่มากๆ ยังมีวิธีสตาร์ทเครื่องยนต์เขียนติดไว้อยู่เลยนะคะเนี่ย หนึ่ง ยก main switch ขึ้น สอง ยกเบรกเกอร์ on สาม อ่านไม่ออกเลยค่ะ ใครยังทันใช้รถจักรรุ่นนี้เม้นบอกกันได้นะคะ
Okay.
นี่ก็เป็นเก้าอี้ฝั่งช่างเครื่องค่ะ มุมมองจากหน้าต่างเนี่ยวิวสวยเลยนะคะทุกคน ต่อมาก็ห้องเครื่องยนต์นะคะ อันแรกเลยก็เป็นเครื่องทำลมอัดหรือคอมเพรสเซอร์นะคะ และนี่ก็เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ต่อมาจากเครื่องยนต์ ต่อมาก็เป็นเครื่องยนต์ซึ่งเดิมๆเลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์ Caterpillar ดี สามเก้าเจ็ด สิบสอง สูบ จำนวนหนึ่งเครื่องยนต์ ให้กำลัง ห้าร้อย แรงม้าที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาที คันนี้ก็เป็นตู้รถนั่งชั้นสองแอร์นะคะ เป็นรถบชทปหรือรถโบกี้นั่งปรับอากาศชั้นสองค่ะ ใครยังทันได้นั่งกันบ้างเอ่ย กับเบาะหนังสีน้ำเงิน หัวหมอนสีขาวๆ แถวนั่งมีสี่ที่นั่ง แยกเป็นฝั่งละสองที่นั่งค่ะ กับเบาะปรับเอนและหมอนหมุนกลับด้านได้ด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะดัดแปลงเป็นห้องสมุดรถไฟค่ะ คันต่อไปก็จะเป็นตู้รถนั่งและนอนแอร์ค่ะ เป็นรถบนทปหรือรถโบกี้นั่งและนอนปรับอากาศชั้นสอง ห้องน้ำนะคะมีสองห้อง เป็นแบบนั่งยองๆค่ะ และส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่นั่งซึ่งปรับเป็นที่นอนได้หนึ่งฝั่งจะมีสองที่นอนค่ะ คือเตียงล่างและเตียงบน สภาพเนี่ยผุพังไปเยอะเลยนะคะเนี่ย ตู้นี้นะคะก็คาดว่าน่าจะปรับปรุงเป็นคาเฟ่รถไฟค่ะ แต่ทั้งสองตู้เนี่ยก็ต้องรอดูอีกทีนะคะ ว่าจะปรับปรุงออกมาในรูปแบบไหนอ่าส่วนตัวเนี่ยคิดว่ารถตู้นั่งชั้นสองตู้แรกนะคะ น่าจะเป็นคาเฟ่รถไฟ เพราะถ้าซ่อมเก้าอี้นั่งได้ แล้วหมุนเข้าหากันเนี่ยก็จะมีโต๊ะกลางก็จะเป็นที่นั่งชิวๆได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นเตียงบนนะคะ ดูเก่าๆพาร้อนดีค่ะ เดี๋ยวลงไปดูภายนอกรถกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ บชทป หรือรถโบกี้นั่งปรับอากาศชั้นสองค่ะ ภายนอกเนี่ยสีกระล่อนหลุดมีผุบ้างเล็กน้อยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นรถบนทปหรือรถโบกี้นั่งและนอนปรับอากาศชั้นสองคันนี้เนี่ยผุเห็นเนื้อสนิมชัดเจนเลยค่ะทุกคน นี่ก็เป็นเครื่องยนต์ปรับอากาศนะคะ ถ้าหัวรถจักรและตู้รถไฟทั้งสองตู้นี้ปรับปรุงเสร็จแล้วเนี่ยขบวนรถไฟชุดนี้ก็จะกลายเป็นคาเฟ่รถไฟสุดวินเทจเพราะผู้ที่ได้มาเที่ยวจังหวัดลำพูนเนี่ยก็จะต้องไม่พลาดที่จะมาเช็คอินถ่ายรูปกับหัวรถจักร Davenport สุดคลาสสิกและจิบชากาแฟบนตู้รถไฟที่ลายล้อมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ที่สวนสาธารณะกู่ช้างนี้ค่ะ
เอามาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า บาย